สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวหูคำพาไปทำบุญวันนี้ วันนี้ปิดจ็อบวันหนึ่ง มาทำบุญกับครอบครัว เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนจอไอ้ฟิล์มใหม่ละ ฟิล์มกรองแสง ไปวัดภูมโนรมกันครับทุกท่านกำลังขี่ขึ้นเขานะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เขาสูงอยู่ <laughs> ถ้าบอกว่าสูงพันเมตรก็สิว่าสูงเกินไป <laughs> แม่ด้วย ครับ เอาเทียนถวายหลวงปู่ด้วย กับดอกบัวแล้วก็ผ้า ใช้กล้องหน้าเลยดิ <laughs> กล้องหน้าก็จะว่าชัดเนี่ยจังหน่อย มันกล้องหน้า พี่เอี้ยงเขาเจ้าเอาไอ้ กรอบกันจอให้เฮานะ มันเป็นสีชา มันเป็นแบบเนี้ย ปกติกล้องตรงนี้มันสีชัดนะ
เออ
มันสีชัดมากเลยแบบ แจ๋วเลยนะนะ เพราะว่ามันต้องสี่สิบแปดล้านนะนะ กล้องมันนะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ พอทีนี้มันก็เลยเห็นปะมันก็เลยเป็นสีแบบเหลืองๆมัวๆนะพี่เอี้ยง <laughs> ก็เลยว่าเป็นอย่างครบปีแล้วจะไปเปลี่ยนใหม่ อ๋อ